ข้อ 6 ค่ะ ข้อต่อไป ข้อ 6 รู้อะไรอีก มาถึงข้อที่ 6 แล้ว การตื่นรู้ มันทำให้รู้ว่า ธรรมะคือธรรมชาติค่ะ แล้วธรรมชาติมันคืออะไรล่ะ ธรรมชาติก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราอะค่ะ รอบๆตัวเรามันสอนอะไรเราหลากหลายมากๆ แล้วก็มันเห็นว่าธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ ใบหญ้า หมาแมว มด แต่ละคน แต่ละตัว แต่ละอย่าง ทั้งสิ่งมีชีวิตต่างๆอะค่ะ เขาล้วนแล้วแต่มีกรรม เป็นของตัวเอง และมันทำให้เป็นเกิดเหตุ ทำให้เขาเป็นอยู่ในภพชาตินี้ อยู่ในร่างนี้ ในปัจจุบันนี้ นั่นเป็นเพราะว่า แต่ละคน มี วิวัฒนาการทางจิตที่แตกต่างกัน แล้วก็จิตของเราเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ในภพนี้ชาตินี้ที่เราได้ เติบโตมาในสภาพแวดล้อมในครอบครัวที่เหมาะสม การที่เราได้เจอครูบาอาจารย์ การที่เราได้เจริญสติภาวนา ไอ้นี่ก็เหมือนกันน่ะ นี่คือสิ่งที่จิตดวงเนี้ย มันสะสมมา ตั้งแต่ชาติที่แล้ว ตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วก็สิ่งรอบๆตัวเราเหมือนกันค่ะ สิ่งที่มันรู้ก็คือว่าทุกดวงจิต ทุกสรรพสัตว์ ทุกสิ่งมีชีวิต ล้วนแล้วแต่มีจิต เหมือนกับเราไม่ต่างกัน แต่มันต่างกันอยู่ตรงที่ว่าการกระทำหรือกรรมของเขา ภาพและเสียง เนื้อหาที่พูดมีบันทึกค่ะ เดี๋ยวจะตัดแล้วก็เอาโพสต์ไว้ในช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะบอกว่านั่นแหละค่ะ มันทำให้เราเข้าใจว่า ทุกดวงจิตที่อยู่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นมด เป็นยุง เป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้ไหมในความรู้สึกของความที่ใหม่รู้ก็คือทุกคนมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เขามีดวงจิต ดวงเดียวไม่ต่างกับเรา มันต่างกันแค่สภาวะจิตก่อนตายที่เขาไปรับรู้ สภาวะจิตที่เขาฝึกฝนมาในแต่ละภพชาติ แล้วก็กรรมหรือการกระทำที่เขาได้ทำ และมันส่งผลทำให้เขานั้น ได้เจอหรือว่าอยู่ ในร่างนี้อยู่ในภูมินั้นๆของเขาอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่รู้ก็คือธรรมชาติของจิต แล้วก็ธรรมชาติหรือธรรมะ เป็นเรื่องเดียวกัน ประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่รู้ชัดๆเลยก็คือว่าจิตก่อนตายอ่ะ นึกออกไหม จิตก่อนตายทุกคนเวลาเราเสียชีวิตเนี้ยค่ะ ร่างธาตุขันธ์เนี้ย มันสูญสลายมาลายหายไปแล้วใช่ไหม แต่สิ่งที่ยังอยู่คือจิตดวงเนี้ยค่ะ จิตก่อนตายจะเป็นตัวนำส่งเป็นพลังงานที่จะพาคุณไปอยู่ในที่เขาบอกว่าไง ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบ ใช่ไหม หลายๆคนบอกว่าตายไปแล้วไปไหน ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบ เนี่ยแหละค่ะ จิตก่อนตายถึงสำคัญ เพราะว่าหากคุณไม่ฝึกฝน ที่จะเตรียมพร้อมรับสำหรับเรื่องนี้ค่ะ มันจะนำทางคุณให้กลายไปอยู่ในภพภูมิหรือว่าอยู่ในร่างที่ไม่ได้เหมาะสมต่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาจิตใจ ฝึกรู้ยังไงหรอคะ <laughs> ฝึกรู้ยังไงนั่งสมาธิค่ะ หลักๆคือนั่งสมาธิทำวิปัสสนาเจริญปัญญา ค่ะ ทั้งในชีวิตประจำวัน ทั้งในรูปแบบ แล้วก็ฝึกอย่างสม่ำเสมอทุกวัน นะคะ การนั่นคือการฝึกรู้ แต่ขั้นแรกเลยก็คือรู้เนื้อรู้ตัว รู้ลมหายใจของตัวเองให้บ่อยที่สุด ไม่ได้หลงไปที่อื่น รู้ว่าตอนตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ กำลังคิดอะไร รู้ความรู้สึกตัวเองเรื่อยๆ